สวัสดี FC สุผู้สุคนครับผมวันนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอด บ้านของพ่อยาเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วก็บ่เข้ารถเข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งงวดที่แล้วพ่อก็ให้เก้าเนาะพี่น้องเลขวิ่งเข้าที่เก้าเอามาตามกัน ไก่โค้งสุดท้ายจอจันเข้ามาแล้วงวดวันที่16กุมภาพันธ์2567โอ้พ่อหวัดดีครับผม
ไม่ได้มา
มาอยู่ครับพ่อ บ้างย่ำใดก็มาย่ำนั่น
โอ้ยจะไปได้
เลขจับคู่ว่าเขาแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเขาอยู่พ่อ พ่อให้วิ่งเก้าเก้ากับยังให้พ่อฮะ
ลืม
ผมก็จำได้แต่เลขวิ่งเขานะ เลขวิ่งพ่อเขาอยู่ สายวิ่งสายแล่นกับว่าผิดหวังดอก
เขาอยู่แล้วแต่มัน
จะจับคู่ว่าเขา
จับคูณบ่เขา
ครับ จับคู่ว่าเขา โอ้โอ้ เอา
อ่ะ
ถามมาแม่ครัวมาอย่างวะครับ
โอ้มาตามแนวทางค่ะ หอดบาทอีกก่อนแล้ว โอ้ พ่อสวัสดีค่ะพ่อ
ว่าดีว่าดี
ค่ะสวัสดีค่ะเอาบาทหอดบาทของพ่อย่านะเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้
เป็นจังไดพ่อโชคหมานบ่
โอ้ยบ่
อืม
มันยังไงจับคู่บ่ถือก
จับคูบ่ถือ
เนาะพ่อ จับคู่บ่ถือกแต่เลขวิ่งกับเขาอยู่ เลขวิ่งเขาอยู่
ว่ามันจะเข้าอยู่แล้วรีบวิ่งไปจับแต่มันจะไปจังได๋
จะจับคู่บ่เขาเนาะพ่อแต่เลขวิ่งนี่ บ่หลุดเนาะ เลขวิ่งก็ถือว่าเก่งอยู่เด้
เก่งอยู่ค่ะเลขที่เนี่ยเอาอยู่
นี่ ว่าเลขวิ่ง
แต่ว่ามัน ที่ผู้ที่เกียจจะกันกับกันเลยเออ
ธรรมดานะครับ เพราะว่า เปรียบเทียบแล้วก็ซ้ำเขาเป็นนายจ้างนะครับ
บ่ว่าแล้ว
เออซ้ำ ก็ซ้ำเขาเป็นนายจ้าง เขาเกค่าแรงเขาเท่าไรก็ได้ไหมครับ
อืม
แม่นบ่พ่อ เออเขาเกเขาเท่าไรก็ได้
มันซื้อแล้วซื้อบ่ได้
<laughs> ผู้ซื้อก็เหมือนกันเรื่องกันที่พ่อ บ่ถึงจักเที่ย
ผู้ซื้อนำกับบ่ทันเนาะพ่อเนาะ
อืม
ลอยหน้าลอยหลังอยู่เลย
อืม
ถือก็บ่ถือเว้ยผิดแท้โตแท้โตอยู่ว่ะ
บ่เป็นหยังพ่อบ่เป็นหยังสู้สู้กันใหม่แนวมัก
เอาไหม
แนวมักพ่อแนวมัก
ยังหมุนไปเรื่อยอยู่
จักมือหนึงต้องเป็นของเฮา แม่นบ่พ่อ
นะว่าแล้ว
อืม สู้สู้กันต่อไปเอาผู้เพิ่นได้เฮาก็ดีใจนำเพิ่น ผู้บ่ได้เฮาก็สู้กันต่อไปเนาะพ่อเนาะ พ่อยา
6กับ3เมื่อนี่
โอ้6กับ3ห่วย
เลขวิ่งบนล่างบ่พ่อ
เลขวิ่ง
อ้าววิ่ง บนล่าง
จับกูไปจะได้จะได้
จับไปจังไรยังสิถือที่พ่อ FC มักก็จับเอาแล้วพ่อเพราะว่าเลข
เออก็นั่นละจับเอา
เลขวิ่งพ่อแม่นอยู่
6 กับ 3ติพ่อ
6 กับ 3
เอาพี่น้องมักตัวใดจัดตัวนั่นเด้อค่ะพี่น้อง พ่อยาเด็ดมาแล้ว
<laughs> มาคือเก่าแม่มาคือเก่า
มาคือเก่าแม่
มาคือเก่า มาตามให้ FC คือเก่า
3ก็คือ03
อ่ะ
6ก็คือ60
ครับ
03เนาะพ่อเนาะ
03
03ค่ะ6 60บอกพ่อ
60
ค่ะเอาจับคู่
06 64 69
64 69เนาะพ่อเนาะ
469
64 69ค่ะพ่อ
73 83 03
03เอาแล้ว
03
03 เขียนนะครับ
7 7 3 8 3
7383
โอ้พ่อเด็ดใส่3เลย
กันว่า สามนี่เหลือสาม
73
83
83
พ่อวิ่งบนล่าง6 กับ
7
3
84เป็นที่ก็เอาได้74ก็เอาได้แต่ว่ามัน
เพราะมันคือ
พ่อมันกี่หลายตัวเขาเอาแต่ตัวเด็ดๆลงให้ FC เพราะว่ามันจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพ่อเนาะ
นั่นละเอาเท่านั้นแหละ
พ่อระวัง 03 60 64 69 73 83พ่อเน้นตัวไหนพ่อ
เท่านั้นแหละ
ส่วนตัวพ่อมักตัวใดครับ
60กับ03นี่
โอ้ โอ้เพราะว่าเลขวิ่ง6กับ3เด้
แม่น
6กับ3พ่อก็เน้นให้03แล้วก็60นี่
เท่านั้นแหละตัวที่
โอ้ตัวคู่ก้อนหมูเลยที่พ่อ ตัวกินสีเส้นแดงๆนี่คือตัวเน้นเด้อพี่น้อง
อันนี้6กับ3มานำกันได้บ่พ่อเพราะมันออกไปแล้วเพราะว่าบ่มาบ่
มาเป็น6 1 6 9 6
โอ้สุด
โอ้บ่มานำกัน3กับ6บ่มานำกัน
สุดของอีพ่อนี่คือสิบ่มานำกันติ
บ่เออ6กับ3บ่มานำกัน
6 4
64 69นี่เป็นตัวรองแมันบ่พ่อ
4 6 9มันเล่นได้แล้วว่าขึ้นมันว่าแต่ว่า เอา60มันไปเล่นอยู่ กับ
โอ้พ่อมัก
เออ
03
มัก 60
60
แต่ว่า03นี่เป็นล่างเนี่ย
ฮะ
60มันเป็นบน
โอ้
อันนั้นน่ะนะตัวให้พูดเรา
แต่
บ่เอาบนล่างดอกพ่อ
จึงว่าบนล่าง
เอาความคิดของพ่อ
อืม
เรา
ตัวมักเพิ่นว่า
เออส่วนตัวพ่อคืออัน03นี่พ่อมักล่าง
หกล่าง
แม่น
60 บน
แต่พ่อเพิ่นก็ให้เป็นบนล่างนั่นล่ะ
ให้ FC เพิ่นไปจัดเอาเพิ่นมักให้เพิ่นจัดเอาเนาะ
อืม
ว่า73 83มันเป็นบนมาได้บาท
อืม
มันว่าขึ้น
โอ้มาตัวดีติพ่อ
69มันเป็นบนหมด
อืม
64มันเป็นล่างได้บาท
มันสิอยู่ในนี่แม่นบ่พ่อทั้งบนทั้งล่าง
บนล่างรถ
แต่ว่าเอาบนล่างด้วยดีกว่า
แต่ว่าในจุดของเฮาคือแยกบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
แยกบ่ได้
จากที่มาบนมาล่าง
อ๋อค่ะพ่อ
เพิ่นเนี่ยเขาว่าไปต้องก็เป็น63มันก็เป็นได้เลย
อ๋อ
เมื่อนี้มันจะไปเอาตัวเก่าอีกอยู่
เว้าอยู่นี่มันใกล้โค้งสุดท้ายมันจัดจักบาทไปพ่อ ฮะเอาจักบาทไปนี่ ฮะ
บ่แล้ว
ลอตเตอรี่ก็ยังบ่ได้
บ่ซื้อเลยลอตเตอรี่ก็บ่ซื้อ
พ่อเฮ็ดแนว
ใกล้จะเคลียร์
พ่อเฮ็ดแนวทางแล้วฝันบ่พ่อ
โอ้ยจะฝันมันบ่จือหรอก
บ่
ฝันก็บ่จือฝันบ่จือติพ่อ
ฝันบ่จือคือเก่าติพ่อ
แค่นั้นมัน
เฒ่ามาแล้วเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง
เฒ่าหน้าเฒ่าหลังตัว
ก็สิเป็นช่วงนั้นเนาะพ่อเนาะ
นะแต่เขาเฮ็ดเลขเฮ็ดมาใส่ดิ30ตัวก็ยังบ่ถือเลย
อื
โอ้ยเฮ็ดปานนั้นมันก็ ถือขึ้นไปทางล่างไปแล้วซั่น
เออ
เฮ็ดมา30ตัว
โอ้อยู่ทางใดให้ฮอด30ตัว
อยู่ละน้ำมันนี่
อยู่นำหมู่นี่ติครับ โอ้ย คันสิมาให้30ตัวบนล่างไปกลับเด้มันก็โตมันก็หลายโพด
กันนั่นแหละว้ายใช่
คันว่าพ่อเพชรคันว่า30
คันว่าไปคันว่าสิไปคัดซื้อคันบ่ถือจักบาทมันบ่ถือเขาคัด
บ่พ่อคันสิบ่ถือ30ตัวก็บ่ถือ
ถืออยู่เขาถือทุกงวด
บ่ถือคู่งวด
บ่
บ่แสดงว่าคัดเก่งอยู่หั่น
คัดเก่งอยู่คันว่าซั่น
นั่นมัน30ตัว
เลขมัน100ตัวพุ่นเนาะคัดมา 30ตัวนี่
คูณบนล่าง
คัดมา30
คูณบนล่าง
อ๋อคูณบนล่างอีก เป็น60
โอ้ย
บัดนี้คันมาซื้อ10ตัวสิมาหนัก10ตัวตัวละ5,000จังซี่
คนมีกระเจ้ามีตัวหนักอยู่
มีตัวหนัก
อ๋อ
ตัวหนึงผมมาตัวละพันจังซี่นะสมมุติว่า
เอาพ่องวดนี้มั่นใจว่าพ่องวดนี้
คันมาถึงจะ
เมื่อพ่อมักบ่งวดนี้มั่นใจว่าพ่อจะไปจะเข้าเนี่ย
โอ้ย
ให้ FC เพิ่นเบิ่งเนี่ย
แต่ว่ามันใจ
เอาสั้นไว้หัวเข่าล่ะพ่อ
ทั้งมั่นใจเนี่ยมัน
แต่ว่ามั่นใจคู่งวด
มันใจ
หันบ่เข้าจักเที่ย
เขา
ก็เว้า
ว่าเขาเลข
ก็เว้า ก็เว้าจังซี่ตามตรงละจะไปตัว FC แต่เลขวิ่งพ่อเข้าอยู่
เออ
งวดที่แล้วเข้าที่เก้า
แต่ว่าคันมักหาใส่เอา3กับ6
3กับ6นี่
มาแน่นอน
ถ้าบ่มักพ่อจับคู่ก็หาใส่มันบ่พ่อ
หาใส่เลย
ค่ะ เอาแสดงว่าพ่อรับ
จับจับใส่ให้มักเจ้าของสิละจับใส่
รับ เพิ่นจับเป็นการส่วนตัวเพิ่น แต่ว่าเลขวิ่งเงินคันผู้ใดมีดีๆเด็ดๆก็คือจับใส่6กับ3เนาะพ่อเนาะ
เออวิ่งได้
ค่ะ
แม่นก็เพราะว่าเลขวิ่งพ่อเก่งอยู่ได้เดินดีอยู่บ่หลุดจักงวดเด้
วิ่งได้
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อก็วันที่16
เพราะว่ามันออก63แล้วว่าหัน
ครับ
3กับ6นี่จักตัวใดสิเป็นบนเป็นล่างแต่ไปนำกันไปได้หมด
ค่ะ
6ก็เป็นได้
3ก็เป็นได้แต่บ่มานำกัน6กับ3
บ่มา
ครับ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อวันที่16กุมภาพันธ์2567ของพ่อยาบนล่างวิ่ง6กับ3 เพราะว่าถ้าบ่มักพ่อจับคู่ก็หามาใส่เนาะพ่อเนาะได้เลขดีเลขเด็ดมาก็เอามาใส่6กับ3ได้ เลขติดเลขวิ่นเลขวิ่งพ่อ ส่วนจับคู่ก็มี03 60 64 69 73 83ส่วนตัวพ่อมักก็คือ03กับ60เด้อพี่น้องเด้อบ่แน่เด้อบักเก่าอาจสิตีลังกามาเป็น60ก็เป็นได้
โอ้ มันเป็น60เนี่ย
ครับมันเป็น09แล้วมันสิมา60ก็ได้ อาจสิตีลังกาเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าศูนย์มาศูนย์มาแห้งได้งวด
ครับบ่แน่เด้ถ้าเฮาขับรถเฮายังไปยูเทิร์นเนาะ แม่นบ่พ่อ
เอาขอบคุณขอบคุณค่ะพ่อ
โอ้ยยังถือยังบ่ถือ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสู้ผู้สู้คนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน รวยๆเฮงๆตุ๊ดจีนเนาะ
ร่ำรวย แม่น
โชคให้หมาน
ค่ะ เอาร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนเด้อค่ะ วันที่16 FC ผู้ใดก็ได้เนาะค่ะเนาะเอา
ปีนี้ปีหยังปีเงินปีทอง ปีมังกร
แม่นปีเงินปีทองปีมังกร
ปีมังกรขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกัน
เอาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ
แต่ว่าสิถืองวดนี่แหละครับบ่ถืองวดนี้ก็จักสิ
เศร้าพ่อ เว้ากันตามตรง
พักซื้อ
เออ
พักก่อนเนาะพ่อเนาะ
มาพักบ่ได้ดิเนี่ย
ว้ายบอกให้พักพักบ่ได้ พักบ่ได้แนวมักเนาะพ่อเนาะ
ก็คือสิออกอยู่นี่แหละ
ค่ะพ่อ
ฟังพ่อเว้าพักบ่ได้ บอกให้หยุดก็บ่หยุด
เขาก็หามาใส่อยู่นี่แหละ
อ๋อคันเฮาเฮ็ดแล้วเขาเจ้าก็ยังหาตัวประกบมาใส่เนาะพ่อเนาะ เอาบ่เป็นหยัง
ว่าหันเขาได้ว่าหันเขาได้สามมาใส่ มันเป็น63เนี่ยมันผมบ่มักนี่
เออ
เอาผู้ให้สามอยู่ไสพ่อ ผู้ให้สามนี่
ไว้อยู่พูนฟากผู้
ฝากผู้
โอ้ยพ่อ
เมื่อนี้เมื่อนี้เขาหามาใส่แล้วเมื่อนี้ก็ได้
ตัวไหนพ่อเขาเจ้าหาให้
มันตัวเดียวกันบัดนี้มา6กับ1เขานะ
โอ้6กับ1โอ้
มันก็มาตัวเดียวกันบัด
โอ้แม่นแม่น6กับ1บาทที่หนึ่งก็เจ้าเกี่ยวไปใส่หยังก็ได้ บาทที่หกมาชนของพ่อนี่
พ่อเลยจับ เอา FC แคปหน้าจอเด้อค่ะ
แคปหน้าจอได้บ่ลง
แคปหน้าจอพ่อตู้
โอ้ยบ่ใส่ตัวเลขแคปหน้าจอจังได
เอา
เอาพ่อเพิ่นสิจับไปอีกล่ะ
เอา FC แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ มักกะจัดบ่มักกะผ่าน ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ
เท่านั้นแหละ
ค่ะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ